Easijet G หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ Easijet G หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตอิงค์เจ็ทระบบ TIJ รุ่นเริ่มต้นของบริษัท Easijet ประเทศไทยจำกัด ตัวเครื่องประกอบด้วยหน้าจอควบคุมเครื่องพิมพ์ขนาด ห้า นิ้วระบบสัมผัส หัวพิมพ์พร้อมตลับหมึก และเสาจับยึดตัวเครื่องเพื่อใช้ติดตั้งเข้ากับสายพานหรือลายการผลิต ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวไปอีกขั้นได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือธุรกิจขนาดกลางที่ต้องการยกระดับการผลิต ทำไมต้องใช้เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตของเรา หนึ่ง ราคาสบายกระเป๋า เป็นเจ้าของเครื่องพิมพ์คุณภาพดีได้ในราคาสุดคุ้ม ไม่ต้องลงทุนสูง เริ่มต้นได้ง่ายด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้ธุรกิจขนาดเล็กและกลางสามารถเป็นเจ้าของได้โดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก สอง พิมพ์ได้หลากหลายวัสดุ พิมพ์วันที่ผลิตวันหมดอายุลงบนวัสดุได้แทบทุกชนิดทั้งแก้ว พลาสติก พี พี เพชร อลูมิเนียมฟอยล์ กระดาษ หรือกล่อง ก็สามารถพิมพ์ได้อย่างคมชัดและสม่ำเสมอ สาม ปรับเปลี่ยนได้ตามใจคุณ เลือกขนาดตัวอักษรและแบบอักษรได้หลากหลายตามความต้องการ สามารถพิมพ์บาร์โค้ด คิว อาร์ Code หรือโลโก้ได้ สี่ หมึกคุณภาพสูง มีหมึกหลายสีและหลายคุณสมบัติให้เลือกใช้ มั่นใจว่าตอบโจทย์ทุกพื้นผิววัสดุผลิตภัณฑ์ ห้า ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ด้วยเมนูภาษาไทยที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก ใครๆก็ใช้ได้ ทำให้การตั้งค่าและการใช้งานเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ หรือจะเป็นเมนูภาษาอื่นๆ เช่นอังกฤษ จีนก็มีรองรับ หก ค่าใช้จ่ายต่ำดูแลรักษาง่าย ด้วยระบบ TIJ ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อย และไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับการดูแลรักษาระบบไหลเวียนหมึกที่ซับซ้อน ไม่ใช้ปั๊มหรือโซลินอยด์วาล์วช่วยประหยัดค่าบำรุงรักษาในระยะยาว เจ็ด หมดห่วงเรื่องบริการ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนี้โดยตรง พร้อมดูแลคุณด้วยบริการหลังการขายที่รวดเร็วมีอะไหล่พร้อมไม่ต้องรอ แปด มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเครื่องพิมพ์วันที่ผลิตที่มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขาย และบริการที่จริงใจจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง สิ่งที่ลูกค้าควรทราบก่อนตัดสินใจ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องพิมพ์รุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเร็วในการผลิต เหมาะสำหรับสายพานการผลิตที่มีความเร็วระดับกลางถึงต่ำ ไม่รองรับการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ขนาดการพิมพ์ เหมาะสำหรับการพิมพ์ข้อความขนาดเล็กและกลาง ความสูงรวมไม่เกิน สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร พิมพ์ลงบนพื้นผิวเรียบหรือโค้งเล็กน้อยได้ ชิ้นงานห่างจากหัวพิมพ์ได้ไม่เกิน ห้า มิลลิเมตร สาม สภาพแวดล้อมการทำงาน ควรติดตั้งในพื้นที่ที่มีฝุ่นน้อย มีอุณหภูมิและความชื้นเหมาะสมไม่สูงเกินไป เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของหมึกและหัวพิมพ์ สี่ แหล่งจ่ายไฟ เครื่องพิมพ์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แหล่งจ่ายไฟควรติดตั้งสายดิน หากมีไฟตกหรือกระชากบ่อย ควรติดตั้ง ยู พี เอส เพิ่มเพื่อปกป้องเครื่องพิมพ์ ยกระดับธุรกิจของคุณ ด้วยเครื่องพิมพ์วันที่ผลิต Easijet G หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตระบบ TIJ รุ่นเริ่มต้นของเรา คือทางออกที่คุ้มค่าและใช้งานง่ายสำหรับทุกธุรกิจที่ต้องการพิมพ์วันผลิตและวันหมดอายุลงบนบรรจุภัณฑ์ สนใจยกระดับธุรกิจของคุณวันนี้ ติดต่อเราบริษัท Easijet ประเทศไทยจำกัดเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือทดลองพิมพ์ชิ้นงาน ชมการสาธิตเครื่องตัวจริงได้เลย โทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเป็นเพื่อนกับเราที่ ไลน์ at Easijet